สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้นะคะ Porly Review จะพาเพื่อนๆไปร่วมเฉลิมฉลองชมบรรยากาศครบรอบ หนึ่ง ปีของหนุ่มวง INTO ONE นั่นเอง ซึ่ง Porly Review ก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมปาโหวตค่ะทุกคน เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่า โดยคลิปนี้นะคะจะพาไปชมบรรยากาศครบรอบ หนึ่ง ปีงาน Exhibition นะคะที่จัดขึ้นที่กรุงเทพ แล้วก็จะมา Unbox อัลบั้มแรกของหนุ่มๆด้วย แล้วก็ Porly Review ก็ได้ pre-order ของเล็กๆน้อยๆของงานครั้งนี้มาด้วย บรรยากาศงานจะเป็นยังไง Porly Review ซื้ออะไรมาบ้าง ท่านเพื่อนพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ยินดีด้วยกับการครบรอบหนึ่งปีนะคะหนุ่มๆ และแล้วก็ถึงช่วงเวลา unbox อัลบั้มหนุ่มๆกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ๋อ หนึ่งสองสาม ตาดาทุกคน Into One First อัลบั้มนะคะ Wonderland อ่า มีบุบเล็กน้อยไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเรามานี่ทุกคน เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ หนาเหมือนกันนะคะ เหมือนหนังสือเลย มาเปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ มีสติกเกอร์ ตรงนี้ด้วยนะว่าของแท้แน่นอนนะคะ มา อุ้ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้ มีพลาสติกคลุมอยู่นะคะหนึ่งชั้น เป็นแบบไล่เฉดสีด้วยนะ แล้วก็ถึงจะเป็นตัวกล่องข้างในแบบนี้นะคะ ว้าว เปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ น่าจะเป็นเหมือนแม่เหล็กหรือเปล่า อ๋อ เปิดแล้วนะหนึ่งสองสามตาดา นี่ทุกคนเปิดมาก็จะเจอเป็น ซีดีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีซองกระดาษอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน ซองกระดาษตรงนี้นะคะ ซองกระดาษตรงนี้มีปั๊มนูนด้วยนะว่า Into One Wonderland เดี๋ยวเรามาดูกันตรงฝาปกตรงนี้ก่อนนะคะว่าเป็นอะไรข้างใน อ๋อ อุ๊ย ลองแกะดูนะทุกคน อุ๊ยหนึ่งสองสามเป็นโปสเตอร์เหรอ ทาดา อุ้ย เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนรูปแบบเหมือน ท้องฟ้าแม้ฟ้าหลังฝนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขียน Into One Wonderland สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีแบบจางเฉดคล้ายๆกัน อ่ะ ทีนี้หลังจาก ซีดี เรามาเปิดดูกันว่าเป็นอะไร อ๋อ คนเปิดเป็นอย่างนี้ หลังจากพายุนะคะ เป็นอย่างนี้ หลังจากซีดี อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคะ ซีดีของหนุ่มๆอ่า เป็นแบบว่าอยู่บนกระดาษแข็งๆนิดนึง เป็นอย่างนี้ สวยนะ ไป ไปต่อ โอ้ แล้วก็ มีไม่แน่ใจนี้เป็นโปสการ์ดหรือเปล่า อ๋อ เป็นโปสการ์ดจริงๆด้วยทุกคน นี่ น้องหลิวนะคะ ซานตา ลิกินะ มิก้า น้องนายนะคะ หลินโม่ ป๋อหยวนนะคะซันเจหยวน น้องแพทริกนะคะ เคอร์ แล้วก็ เอ เค อยู่ในซองเมื่อกี้นะทุกคน แล้วก็ยังไม่ทันจะเปิดดูเมื่อกี้แอบเห็นเวลานิดนึงหนึ่งสองสามจ้าดาน อุ๊ย ได้เป็นการ์ดของ จางเจหยวนนะคะ อยู่ในอย่างนี้ เป็นเหมือนแบบการ์ด แล้วก็ได้ที่คั่นหนังสือเป็นน้อง ซานต้านะคะซานต้านั่นเอง แล้วก็ทุกคนแล้วก็ในเล่มนี้นะ หนามาก ค่อยๆดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ขออนุญาตออกมาทีเดียวนี่ เริ่มต้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการ์ดของหนุ่มๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบ หมุนๆพายุนิดนึงเนาะ เป็นรูป สวยทีเดียวเชียว อันนี้น่าจะเป็นอะไรอัลบั้มเนื้อเพลงหรือเปล่า อ่าจริงด้วยก็มีรูปข้างในกระดาษอันนี้จะบางหน่อยนะคะ จะไม่ได้หนามากนะ เหมือนเป็นเล่าแบบว่าเนื้อเพลงนะคะ อืมเป็นเนื้อเพลง แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงต่อจากเมื่อกี้นะทุกคน นี่ยาวแบบนี้เลยนะคะ รูปสวยมาก นี่ทุกคน อ๋อ แล้วก็มี photobook นะคะข้างใน วิ รูปสวยงามดูสิทุกคน ว้าว ว้าวเสียงสูงเลยนะ ชอบกลิ่นจังเลยอะ เนื้อกระดาษก็ดีทุกคน ภาพสวยงาม สวยอะแล้วก็เป็นกล่องแข็งข้างในนะคะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะกับ Unbox เดี๋ยว Porly Review เก็บลงไปในกล่องเหมือนเดิมกันนะคะ สวยงามค่ะทุกคน ตามหาเก็บกันได้นะ จบไปแล้วนะคะกับการ Unbox อัลบั้มของน้องๆ Into One นะคะ ซึ่ง Porly Review บอกไปแล้วว่านอกจากอัลบั้ม Porly Review ได้ซื้อของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆครบรอบหนึ่งปีมาด้วยนั่นก็คือทาดาน กระเป๋าผ้านั่นเองนะคะ ความจริงไม่ได้มีแค่กระเป๋าผ้า ความจริงมีการ์ดเวอร์ชัน B ด้วยแต่ลืมเอามานะคะทุกคนเดี๋ยวแกะ กระเป๋าผ้าให้พลดูก่อนละกัน ว่า เออหน้าตาอะไรเป็นยังไงก็มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ pre-order รอของนะ กระเป๋าทรงประมาณนี้ น่าจะใส่ เอ สี่ ได้แหละ นะคะ ก็เป็นสายหูยาว ก้นบานได้นะทุกคน นี่ใส่ของได้อยู่นะ INTO1 ไปเที่ยวกับเราได้นะคะขนสัมภาระได้ ตรงนี้อ่ะเออสีพูดถึงสีก่อนสีก็จะเป็นสีสีประจำวงนะคะคล้ายๆผ้ามัดย้อมเนาะลาย มีชื่อน้องๆนะคะ เรียงอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีแล้วก็ INTO1 แล้วก็มีชื่องานนะคะ ซื้อได้เฉพาะที่กรุงเทพนั่นเอง แล้วก็ มีโลโก้เป็นแบบเหมือนเลขหนึ่งหมุนๆนะคะ เป็นเหมือนรูปพายุอยู่ตรงนี้ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้า ข้างในก็แบบว่าไม่ได้มีแบบว่าช่องเล็กน้อยอะไรอีกนะทุกคน สายยาวประมาณหนึ่งนะคะ ใส่ไปเที่ยวกับเราได้ แค่นี้ละค่ะ หมดแล้ว <laughs> เออ เนื้อผ้า เนื้อผ้าก็ ไม่ได้บางไม่ได้หนามาก ค่อนข้างเบานะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแคนวาสที่ที่หนาหรืออะไร แต่ว่าก็ คุ้มราคาอยู่ค่ะทุกคน ไปตามหาซื้อกันได้นะ ใส่อัลบั้มน้องๆไปเที่ยวกับเราเลยแล้วกัน ใส่ลงไปเลยในกระเป๋า <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปเที่ยวกับน้องๆแล้วค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยินดีด้วยกับการครบรอบหนึ่งปีของหนุ่มวง INTO one นะคะ
大尖叫，Oh get up, get up，别怕。